บทมนต์ส่วนใหญ่ที่ผมถ่ายทอดออกไปก็จะเป็นมนต์ในด้านของการแก้ไขหรือว่าการป้องกันเป็นหลักนะครับ ก็จะไม่ถ่ายทอดในบทมนต์ที่เป็นที่ต้องกระทำนะครับ ที่ต้องเป็นฝ่ายกระทำไป เพราะมนต์หลายบทที่เป็นมนต์กระทำเนี่ยมันไม่สามารถจะถ่ายทอดได้ถ้าไม่มีการคัดคนก่อน เพราะว่าจิตใจของคนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง มันต้องดูกันในระยะหนึ่งจนมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมพอสมควร หรืออย่างมาก เพื่อที่หากเราจะถ่ายทอดมนต์บางบทให้ที่มันเป็นมนต์แห่งการกระทำนั้น เขาก็ต้องมีคุณธรรมพอสมควรนะครับ มนต์บทนี้เป็นมนต์ที่ใช้ในการแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งไปหาหมอหาอาจารย์ก็ได้นะครับ เราสามารถเรียนเองนะครับ การตั้งค่ายเรียนของมนต์บทนี้ก็ไปดูที่พิธีไปดูที่เครื่องบูชาครูและก็พิธีบูชาครูนะครับ อันนั้นเป็นการยกขันครูสำหรับเรียนมนต์บทนี้ด้วยนะครับ บทมนต์มีอยู่ว่า อิติปิโสภควาโลกังมหังกาโลสุกโตโลกวิทูอนุสตาเลธัมโมธัมเมสังโฆสังเคอิติปิโสภควาพุทธคุณังอิติปิโสภควาธัมมคุณังอิติปิโสภควาสังฆคุณังอิติปิโสภความหาลาภังอิติปิโสภควาสารพัดกำจัดอิติปิโสภควาสารพัดกำจัดอิติปิโสภควาถอนละอิติปิโสภควาถอนต่อยอิติปิโสภควาถอนโศกอิติปิโสภควาถอนโพอิติปิโสภควาถอนเพลิงอิติปิโสภควาถอนไฟอิติปิโสภควาถอนใจอิติปิโสภควาถอนคออิติปิโสภควาถอนเสียนอิติปิโสภควาถอนเลื่อนโอมกันจัดโอมกันใจสหายะ มนต์บทนี้เป็นมนต์ที่ใช้ในการถอดนะครับ ถอดและถอนคุณไสยทุกชนิดนะครับ คุณไสยทุกชนิดที่เป็นคุณไสยที่เราไม่รู้ที่มาไม่รู้ที่ไปนะครับ เราก็สามารถใช้มนต์บทนี้ถอดตัวเองถอดเองได้ การใช้มนต์บทนี้นะครับ ให้ยกครูวันอังคารนะครับ เป็นยกครู อันนี้เป็นครูใช้นะครับ เวลาที่เราจะใช้ให้ยกครูวันอังคาร ขันห้าด้วย ขันแปดด้วยนะครับ ขันห้าคือดอกไม้5คู่ เทียน5คู่ ขันแปดคือดอกไม้8คู่ เทียน8คู่นะครับ แล้วก็เงินค่าคายหรือค่าครูนะ9บาท เสก3จบ7จบ ใส่น้ำหรือน้ำมันให้กินให้ทานะครับ ก็ถอนได้ทุกคุณไสยนะครับ อันนี้เราทำเองได้นะสำหรับคนที่ต้องทำเองนะครับ ไม่สามารถจะไปหาหมอหาครูที่ไหนได้นะครับ คุณไสยทุกประเภทที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก รู้จักที่มา ไม่รู้จักที่มา รู้จักที่ไป ไม่รู้จักที่ไปก็แล้วแต่สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ